สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่หนึ่งนะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูดสองนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวสองสี่นะคะ หุ้นรัสเซียรูดสองเจาะสองสี่นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูดสามนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวนะคะ สามสองนะคะ หุ้นเยอรมันรูดสามเจาะสามสองนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่หนึ่งนะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูดสองนะคะ เจาะเม็ดเดียวสองสามนะคะ หุ้นอังกฤษรูดสองเจาะสองสามนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ